ที่รัก กล้องแพนมาทางเราแล้วค่ะ
นั่นพ่อนี่นา พ่อมีผู้หญิงคนอื่นอีกเหรอ
มิลิน หิวหรือยังคะ
เออ หิวมากๆเลยค่ะ แม่รีบไปทำกับข้าวให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ได้สิจ๊ะ รอแป๊บนึงนะ
มิลิน พ่อกลับมาแล้วนะคะ นี่ทำอะไรเนี่ย ดูทีวีเหรอคะ อืมไหนดูช่องอะไรเอ่ย
กลับมาแล้วเหรอคะ นี่ค่ะ
เออคุณ ไม่ต้องรอผมทานข้าวนะ พอดีว่าวันนี้มีประชุมตอนเย็นน่ะ น่าจะเลิกดึกเลย
ประชุมอีกแล้วเหรอ ช่วงนี้คุณไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยอะ
นี่คุณคิดว่าผมอยากเลิกดึกๆดื่นๆมากเลยเหรอฮะ ที่ทำทุกวันนี้ก็ทำเพื่อครอบครัวไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่คุณจะขึ้นเสียงทำไมอะฉันก็แค่ถามดีๆอะ
แม่หนูหิวแล้ว
โอเคค่ะลูก งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้หนูนะ
บ้านมาก็เจอแต่เรื่องน่าเบื่อ
พ่อทำงานทั้งวันเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ เนี่ยพ่อเพิ่งเลิกประชุมมา ทำงานเหนื่อยมากเลยนะคะมิลินพ่ออะ
แต่หนูเห็นพ่อดูฟุตบอลกับผู้หญิงคนอื่นนะคะ
มิลินเห็นเหรอคะ แล้ว แม่รู้เรื่องนี้ไหมคะมิลิน
แม่ยังไม่รู้ค่ะ แต่หนูเห็นพ่อหอมกับผู้หญิงคนอื่น
มิลินคะ มิลินอย่าบอกแม่นะคะ ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่อะแม่จะเสียใจเอานะ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ ถ้ามิลินอยากได้อะไรเนี่ย พ่อจะซื้อให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แต่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่นะ
หนูอยากได้เสื้อบอลกับลายเซ็นพี่อาติค่ะ
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวพ่อจะไปหาซื้อแล้วก็ให้พี่อติเซ็นให้ด้วยนะ แต่ว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่นะคะ โอเคไหม มามาสัญญาณก่อน
แม่คะนอนหรือยังคะ
ยังค่ะ มิลิน มีอะไรหรือเปล่าคะ
แม่ร้องไห้ทำไมเหรอคะ
แม่แค่เป็นภูมิแพ้ ไม่มีอะไรหรอก
หรือว่า แม่ร้องไห้ก็เพราะว่าพ่อ ที่พ่อหอมกับผู้หญิงคนอื่น
ทำไมมิลินพูดแบบนี้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าหนูเห็นพ่ออยู่กับผู้หญิงคนอื่นในทีวีอะค่ะ
มิลินจำคนผิดแล้วจ้ะ แม่ว่า หนูรีบไปทำการบ้านแล้วก็เข้านอนดีกว่านะ พรุ่งนี้หนูต้องไปเรียนเช้า เดี๋ยวแม่ไปส่งเอง
ค่ะ เราต้องหาหลักฐานมาให้ได้ ป้าคะป้าคะป้าพอจะรู้จักใครที่ถ่ายรูปงานฟุตบอลเมื่อวานไหมคะ
ป้าเองแหละไอ้หนู มีอะไรเหรอ
เออหนูขอคลิปเมื่อวานได้ไหมคะ คือว่าพ่อหนูจูบกับผู้หญิงคนอื่นค่ะ
โทษทีนะไอ้หนู ป้าช่วยไม่ได้หรอก ป้าไม่อยากยุ่งเรื่องครอบครัวชาวบ้านอ่ะ
เออ แล้วถ้าให้เสื้อนี้เป็นการตอบแทนล่ะคะ
เฮ้ย นี่มันเสื้อบอล มีลายเซ็นคุณอาติด้วยอ่ะ ให้ป้าจริงเหรอ
ถ้าป้าตกลงที่จะช่วยหนู หนูก็ให้จริงๆค่ะ
ในที่สุด ก็ได้อยู่กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสักที
อยู่ด้วยกันทุกวัน ดีใจอะไรกันนักหนาวะ
พ่อคะ หนูมีอะไรจะให้ค่ะ
อะไรคะ มิลิน เดี๋ยวพ่อซื้อตุ๊กตาให้นะ อย่าบอกเรื่องนี้กับแม่นะลูก เข้าใจไหมคะ
สองพ่อลูกคุยอะไรกันจ๊ะ กินข้าวกันดีกว่า กินข้าวลูก นี่มันอะไรอะพัด
ก็รูปที่พ่อนอกใจแม่ไงคะ
ไม่ใช่นะคุณ รูปนี้มันตัดต่ออะ ใครๆเขาก็ทำกันได้ มิลินทำไมใส่ร้ายพ่อแบบนี้ล่ะคะ เป็นเด็กไม่ดีเลยนะรู้ไหม
ป้าแก้วคะ
ป้าแก้วมาแล้วค่ะ
นี่ป้าเป็นใครเนี่ยออกจากบ้านผมไปเลยนะ
ฉันเป็นตากล้อง ที่ถ่ายรูปวันงานแข่งฟุตบอล บังเอิญว่าวันนี้ แวะเอาคลิปวิดีโอวันงานมาฝาก
เออพลอยมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะป้านี่ ป้ามาใส่ร้ายครอบครัวผมแบบนี้ได้ไงฮะ พลอยคุณอย่าไปเชื่อป้าเขานะเขาใส่ร้ายผมอะ
นี่คุณนอกใจฉันเหรอ
เออพลอยมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
คุณกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะ
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะพลอย
ออกจากบ้านฉันไปเลย ไปสิ
เออ ก็ไม่ได้อยากอยู่หรอกบ้านหลังเนี้ย มิลินไปกันลูก
ไม่ หนูจะอยู่กับแม่
มิลิน
แม่ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะคะ แม่ไม่มีพ่อ แต่แม่ยังมีหนู
จริงด้วยค่ะ ผู้ชายไม่ดีแบบนั้นน่ะไม่เห็นต้องง้อเลย มีแค่ลูกน่ารักน่ารักก็พอละ
แม่ครับ นี่พลอยแฟนผมเองครับแม่
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ได้ เธอจะมาเป็นแฟนลูกฉันไม่ได้
พี่แก้วใจเย็นก่อนนะคะ นี่ พลอยซื้อของฝากให้ด้วย
ไม่ได้ โอ้ วู้ทำไมไม่เดินดีๆล่ะโอ้ป้าเพิ่งถูพื้นเองอีนะ
ผมไม่ไหวแล้วครับป้าผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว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 สิโอ้เอ้ยกลับมาเก็บถังวางที่เดิมเลยลูก สวยเนาะ ขอบใจนี้อีหนู ทั้งสวยทั้งใจดี ว่าแต่ ป้าไม่เคยเห็นหนูแถวนี้เลยเหรอ มาทำอะไรละจ๊ะ
อ๋อ หนูมาเริ่มงานที่นี่วันแรกอะค่ะ
อ๋อ
ว้าย คุณป้าคะ หนูขอตัวก่อนนะคะ หนูสายมากแล้วอะ
ต่อไปไม่ต้องเรียกป้าละเด้ง เรียกพี่แก้วเลยละ <laughs> พี่ทำงานที่นี่มานานละ ต่อไปพี่จะดูแลน้องเอง
ได้เลยค่ะคุณพี่ แต่ตอนนี้หนูขอตัวก่อนนะคะ หนูสายมากแล้วอะ
เออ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 ไอ้น้องโชคดี เป็นเพื่อนกันแล้วนะ ทำอะไรอยู่สิ คุยกับแฟนอยู่หรือ อ่ะเจอเล่าให้ฟังบ้างสิอ้าว
โหยพี่แก้ว แฟนเฟิร์นอะไรคะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ ดูสิ เขาไม่ตอบพลอยหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
เพอเจอนี้ คนดูถูกตัวเอง พูดเองเออเอง มันไม่ดี หนูพลอยเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งหุ่นดีขนาดนี้แถมหน้าตายัง
ยังอะไรคะพี่แก้ว
ยัง ยังมีปากมีตามีจมูกเจอก็ต้องมีใจบ้างแหละ อ๋อ อย่าท้อไปลูก เป็นผู้หญิงอย่างเราว่า เราต้องตะลุยจีบไปเลยเราถึงจะได้คนที่ถูกใจ เราแค่จีบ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 ให้ติดก็พอเออสู้ไหม สู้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 นะสู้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 นะ
พี่แก้ว พี่แก้วเขาตอบแชทหนูแล้วอะนี่เขาก็ยังบอกอีกนะว่าอาทิตย์หน้าเขาจะพาหนูไปหาแม่เขาด้วย พี่ว่า หนูต้องซื้อของขวัญอะไรไหม
อืม อืม นี่ ลองดูกระเป๋าใบนี้สิเหรอ สวยเวอร์ พี่แอบคิดเด้อถ้าเกิดว่าลูกสะใภ้พี่ให้ของขวัญแบบเนี้ย พี่จะโคตรดีใจเลยสิเอา
อุ้ย สวยจริงด้วยอะเหมาะกับผู้สูงอายุมากเลย งั้น เดี๋ยวพลอยรีบไปซื้อก่อนนะ ขอบคุณนะพี่แก้ว ความคิดนี่สุดยอดเลย ไปแล้ว
บ้าบอ เขินไงดีวะ ทำตัวไม่ถูก เขินไม่เป็น เอ้ย ไม่ได้อีนะ ถ้าเธอมาเป็นแฟนลูกฉันอะ ฉันก็เสียเพื่อนไปสิเอา
โหแม่ แล้วใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่าพลอยกับแม่ เป็นเพื่อนกันที่ทำงาน
เพื่อนสนิทอีนะ
แต่ วัยแอบต่างกันไปนิด
ว่าแม่แก่อีนะ
เออ เปล่าครับแม่เปล่า แม่ของผมเนี่ย สวยที่สุดในโลกเลย สวยพอๆกับพลอยด้วย
มานี่อีลูก เนี่ย ที่แม่โมโหสิ เพราะว่า ทำไมตาพัดไม่บอกแม่อีนะ ว่าคบกับหนูพลอยอะ ไม่งั้นแม่จะได้ดูแลให้ดีตั้งแต่แรกอีเนาะเออมัวเสียเวลาอยู่ได้โถเอ้ย ตีตูดลายอีนะ เนี่ย ตาพัดเนี่ย ทำให้แม่เสียเพื่อนไปคนหนึ่งเลยอ่ะโอ้ย ไม่เป็นไรอ่ะ เสียเพื่อนไปคนแต่ได้ลูกสะใภ้มาแทนนี่นะเออคุ้มดัง
ค่ะ นี่ พลอยซื้อของฝากให้
ให้แม่เหรอ
ลองดูค่ะ
โห โอ้ยกระเป๋ากุชชี่
กุชชี่
ใบที่อยากได้เลยเนาะโอ้ มันถูกใจสิอ้าว มันรอดมันรอดมีอะไรอีก เฮ้ย เฮ้ย
ของโปรด
รู้ได้ไงอ่ะโอ้เนี่ยชอบกิน โอ้ยลูกสะใภ้มันดีอ่ะ กำไลหยก ของสืบทอดประจำตระกูลอะ แม่ให้พลอยเด้ง
ขอบคุณค่ะพี่แก้ว ขอบคุณค่ะแม่พี่แก้ว ขอบคุณค่ะแม่แก้ว
<laughs> ชื่นใจดัง
เสนอหน้ากันมาฟังทุกคน เอาเงินมาคนละสองพัน วันนี้วันเกิดฉัน เริ่มจากเธอคนแรก สองพัน
ไม่มีเงินอะ
เธอคงหมายถึงเงินสดใช่ไหม ไม่เป็นไร ฉันมีสแกนอะสแกนได้นะ
เมื่อกี้ฉันพูดเธอไม่เข้าใจเหรอ ฉันหมายความว่า ฉันมีเงินนะ แต่ฉันไม่ให้
แล้วเธอกล้าดียังไง ถึงมาพูดกับผู้จัดการอย่างฉันเนี่ย
แล้วใครเป็นคนออกกฎล่ะครับ ว่าวันเกิดผู้จัดการเนี่ย พนักงานต้องใส่ซอง
เอ่อ บอสคะ ก็วันเกิด ใครๆก็ให้ของขวัญเป็นซองไม่ใช่เหรอคะ
ผมว่าคุณรู้ดีนะครับ ว่าที่เข้ามาบริษัทเนี่ย เพราะว่าอะไร และมีหน้าที่อะไร ถ้าคุณทำแบบนี้อีก ผมไล่คุณออกทันที
ไม่ต้องดีใจเกินหน้าเกินตาขนาดนั้นก็ได้นะ ที่เธอได้แต่งงานกับบอสเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นบอสเกิดอุบัติเหตุ อย่าสำคัญตัวเองผิด งั้นฉันขอเตือนอะไรหน่อยนะ ตอนนี้บอสเดินได้แล้ว มีคนที่สวย แล้วก็เก่งกว่าเธอ พร้อมจะมาแทนที่เธอตลอดเวลา ระวังจะเป็นหมาหัวเน่าล่ะ
นี่ ปกติเธอก็ปากเหม็นอยู่แล้วนะ ยังชอบเลี้ยงหมาเน่าอยู่ในปากอีกเหรอ ฉันเหม็นจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ระวังปากของเธอไว้ให้ดีเถอะ นี่ป้าเป็นแม่บ้านคนใหม่เหรอ
ค่ะ
ฉันจะหักเงินเดือน จะได้ตั้งใจทำงานมากกว่านี้
นี่เธอรู้เรื่องกฎหมายแรงงานไหมเนี่ย เอะอะก็จะหักเงินเดือน
ทำไมหรอ เธอสงสารป้าแม่บ้านคนนี้หรอ ฉันไม่หักก็ได้นะ งั้นเธอไปล้างส้วมแทนป้าสิ นี่คือคำสั่ง เชิญ
ได้ดิ ใครกลัว
ป้าขอโทษนะ ที่ทำให้หนูต้องมาลำบากด้วยอ่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า หนูอ่ะไม่ยอมไม่ง่ายหรอก คนแบบเนี้ย
เหนื่อยไหม เอางี้ เดี๋ยวทำห้องน้ำนี้เสร็จแล้วอะเราไปนั่งจิบชาอุ่นๆกัน เดี๋ยวป้าชงชาให้กิน
ได้ค่ะ ป้าคะ ป้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตราบใดที่ป้ายังทำงานที่นี่ หนูจะปกป้องป้าเองค่ะ
ผู้จัดการคะ เย็นนี้จะมีกรรมการบริษัทเข้ามาตรวจงาน แต่ขอให้พลอยเป็นคนไปดูแล เห็นว่า กรรมการคนนี้เนี่ยชอบพนักงานสาวสวยค่ะผู้จัดการ
เหมือนว่ากรรมการคนนี้เนี่ย ต้องการการดูแลแบบพิเศษสินะ ได้ ฉันจะจัดให้สะสมใจเลย พลอย ฉันก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไรหรอกนะ โอกาสที่เธอจะได้ทำงานกับกรรมการบริษัทมาถึงแล้วอ่ะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ
ที่เธอพูดนี่ ฉันไม่ต้องล้างห้องน้ำแล้วเหรอ
อืม ฉันไม่ปิดโอกาสคนที่มีความสามารถแบบเธอหรอก อ่ะ นี่ห้องออนเซ็น ที่กรรมการจองไว้อ่ะ เธอรีบไปสิ
ทำไมถึงหน้าที่แบบนี้อ่ะ
ก็เขามากันเหนื่อยๆอ่ะ เธอนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะ รีบเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็รีบไปสิ
ก็ได้
ให้พนักงานผู้หญิงไปพบกับกรรมการในสถานที่แบบนั้น มันจะดีเหรอคะ
ไม่ใช่เรื่องของป้า ไม่ต้องยุ่ง ทำหน้าที่ตัวเองไปเถอะ
อะไรนะ พลอยไปหากรรมการที่ออนเซ็นงั้นเหรอ
ใช่ค่ะพลอยได้ยินว่ากรรมการใหญ่จะเข้ามาที่บริษัท ก็เลยจองห้องออนเซ็นไว้ แบบ วี ไอ พี เลยนะคะ แบบส่วนตัวเลยค่ะพลอยคงอยากทำเพื่อบริษัท ก็เลยเอาตัวเข้าแลกอะค่ะ
ระวังคำพูดหน่อยนะ พลอยเป็นภรรยาผมนะ
บอสคะ ก็เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วอะบอสยังจะช่วยอีกเหรอคะ
สี่ นี่เธอแกล้งอะไรฉันอีก ฉันไปนั่งรอตั้งสามชั่วโมง ไม่เห็นมีใครมาเลย นี่เธอคิดจะทำอะไร
เป็นไปไม่ได้อะ ฉันให้คนส่ง location ให้แล้วนะ
ที่เขาไม่ได้ข้อความ ที่เธอส่งให้ ก็เพราะว่าเขามัวแต่ล้างห้องน้ำตามคำสั่งของเธออยู่ไงล่ะ
นี่เป็นแม่บ้านคนใหม่ไม่ใช่เหรอ มาทำอะไรที่นี่ ไม่มีมารยาท ออกไปซะ
หุบปากเลยนะซี นั่นแม่ผมนะ และที่สำคัญเนี่ย เขาเป็นกรรมการบริษัทนี้
เป็นกรรมการเหรอ
ถ้าฉันไม่ใช้วิธีเนี้ย ฉันก็คงไม่มีวันรู้หรอกว่าบริษัทฉันมีพนักงานนิสัยแบบเธอด้วย
คือว่าฉัน
หุบปาก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่พลอยเขาแต่งงานกับลูกชายฉัน ก็เพราะว่าเขารักกัน ตอนลูกชายฉันเดินไม่ได้ พลอยเขาก็ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี มันไม่ใช่อะไรแบบที่เธอคิดเลย พลอยเขาแค่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลูกชายฉันแค่นั้นเอง แล้วอีกอย่างนะ และตระกูลของฉัน ก็มีลูกสะใภ้แค่คนเดียว นั่นก็คือพลอย ส่วนเธอ เป็นคนนอก เชิญออกจากบริษัทฉันไปซะ